สวัสดีค่ะ แม่มาเจอ เห็ด ฮันนี่มัชรูม หรือที่บางคนเรียกว่าขอนสน เป็นแบบไม่มีวงแหวนใต้ดอก จะงัดเป็นกอให้ดูไม่ได้นะคะ เพราะว่า พื้นมันแฉะมาก เลยต้อง <laughs> ต้องเก็บแบบเนี้ย หลายคนจะบอกว่า ทำไมเก็บเป็นดอกๆอะมันมันมันงัดไม่ได้จริงๆ มันแฉะค่ะ เนี่ยแกงเหมือน แกงคือจังเฮ็ดปวกบ้านเฮาเลยเด้อค่ะ นั่นกำลังเกิดขึ้นมา หลายอยู่เด้ หลายอยู่เด้ล่ะค่ะ กวางกินแต่ดอก ดอกอ่อนๆ ขายังไม่เน่า ตรงเนี้ยค่ะ นี่ นี่ ขอนี้สิ มันถ้างัดแล้วค่ะดินมันจะ ดินมันที่ติดมาจากจากกอเนี่ย มันจะมาเลอะดอกเห็ด เก็บเป็นดอกๆนี้ จะง่ายกว่า ยังมีอีก โอ้ยอยากงัดกอนี้จังเลย จะงัดกอนี้แล้ว เนี่ยค่ะ งัด งัดแล้วเดี๋ยวไปตัด เห็นไหมล่ะ เศษดินมันเยอะ นี่ยังมีตรง วางไว้ตรงนี้ก่อน เพราะเดี๋ยวต้องตัด ยังมีอีก เหมือนที่เขาขายใส่แพ็คพลาสติก เนี่ยกวางกิน อืม นี่ กำลังจะเกิดแง่กำลังเกิดแล้วแต่ยังเล็กอยู่นะคะ อีกสามวันก็โต ไหนตรงไหนอีก ไหนดูสิเล็กแค่ไหน โอ้ยังเล็กมากค่ะ นี่ล่ะ อุ้ยกว่าใหญ่เลยดูสิเนี่ยค่ะ อุ้ยน่าเสียดายไหนงัดสิ โอ้ มีอีกไหม ไม่เจอ ตรงนี้ ตรงนี้ก็มี ไปดูสิ เนี่ยยังกิน กินได้ค่ะ ตัด ตัดเฉพาะดอก โอ้ยังมีอีกนะ ยังไง โอ้ นี่มันต้องจะจะต้องเก็บทีละดอกแบบนี้ค่ะ เนี่ย ต้องเก็บทีละดอก งัดแล้ว ดิน ที่พื้นน่ะมันจะมาเลอะดอกเห็ดแล้ว ทำความสะอาดยาก นี่ เดี๋ยวมีกอนี้อีกนะคะ อันนี้พองัดได้ ตรงนั้นด้วย นี่ กอใหญ่อยู่ตรงนี้ โอ้เน่าแล้วค่ะ โอ้เน่าแล้ว นั่นน่ะเนี่ยคือดอกโต อุ๊ย นึกว่าพอยส์ไหน เนี่ยดอกโต ถ้ากินก็ยังกินได้นะเนี่ย เก็บเลย เก็บดอก ดอกโต ถ้าไม่โดนฝนจะมองเห็นสปอร์ เก็บแค่นี้ไหนมีอีกไหม หมดแล้ว มองไม่เห็นแล้วค่ะ โอ้มี โอ้ตรงนี้ดอกใหญ่ นี่แก่แล้ว กินไม่ได้แล้ว กินไม่ได้แล้วค่ะ มีอีกไหม นี่เป็นเห็ดนางรม นางรมสีน้ำตาลนะคะ เห็นไหมมีทาก มีตัวลิ้นหมา เป็นเห็ดนางรมสีน้ำตาลค่ะ มีเห็ดนางรมด้วยค่ะ <laughs> ถุงมือสีขาวไซส์เล็ก โอ้ย เน้นหมากินอยู่เดียว ที่เขาเรียกเห็ดปีกเหยี่ยวเพราะว่าเนี่ยค่ะลายตรงเนี้ย ลายที่เห็นเป็นสีน้ำตาลเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเนี้ยเป็นลายเหมือนกับ ปีกของเหยี่ยวค่ะ นี่เป็นเห็ดปะการังกินได้นะคะ เขาบอกว่าปะการังเห็ดปะการังต้องเกิดบนขอน แต่บางครั้งจะเห็นเกิดอยู่บนตามพื้น ก็เพราะว่าที่พื้นที่ปะการังไปเกิดนะ มันจะมีเศษไม้ผุ ดังนั้นเนี่ย ก็จะเจอปะการังตามพื้นด้วย มีรสชาติคล้ายๆกับเห็ดโมเรลนะคะ นี่ ไม่ได้เก็บให้ดูเพราะว่าเก็บไปก็ไม่มีเวลาทำกิน เดี๋ยวค่ะ นี่เห็ดอะไร อูไม่รู้ นึกว่าเห็ดนางรมมันไม่ใช่ หุย เห็ดอะไรก็ไม่รู้ โคนเห็ดเบ้อเร่อเลยค่ะ นี่อีก ไม่รู้เห็ดอะไร เนี่ย เฮ้ยเป็น Chicken of the Wood ค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนดูใกล้ๆ บางครั้งอาจจะเป็น เบอร์เกร่ น่าจะเป็น Chicken of the Wood ค่ะ ดูใกล้ๆสิ <laughs> Chicken จริงๆค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย Chicken นี่ ถ้าแบบนี้จะเป็นแบบหนา จะเป็นลักษณะ แบบนี้ค่ะ ไม่ชอบกิน ถ้าดอกหนาแบบนี้ต้องอ่อนๆ อ่อนเหมือนกับที่เก็บมา ก่อนหน้านี้ค่ะ อันนั้นนะกินได้ แต่เนี้ยมันหนา นี่ มีสรรพคุณ Chicken of the Wood เนี่ยช่วยขับเสมหะด้วยนะคะ นอกจากนั้นมีสรรพคุณทางยาอื่นๆอีก รีบเดิน รีบเดินอีกว่าจะเจอเห็ดอะไรอีก เพราะมันจะมืดแล้วค่ะแล้ว ไม่สอยแล้วค่ะ สอยเดี๋ยวดอกเห็ดก็แตก เห็ดนางรม อุ้ย มาเจอช้าไป โอ้ย น่าเสียดายไหม มาเจอช้าไป อู้ ไหนดูอันนี้สิ ดูดอกนี้ อุ้ย น่าเสียดายนะคะ ดูก่อน งั้นเอาใส่ถุงด้วย ถุงว่างไหมใส่ถุงหน่อย ใส่ถุงไปก่อน เพราะส่วนมากนางรมถ้าถ้าแก่ มันจะมีหนอน เก็บไปก่อน นางรมนี่เป็นเห็ดยานะคะ โอ้ย น่าเสียดายไหมดูสิ แล้วจุดนี้ไม่เคยมาเดิน วันนี้ลองลองเดินหุย ดูสินะ ไม่น่าจะใช้ได้ค่ะ เพราะมันโดนฝนเนี่ยค่ะ โอ้โห เสียดาย ดูเยอะเลย แต่นั่นน่ะ ไหนเอื้อมสิ โอ้ย แต่นู่นนะสิ ต้องใช้ไม้สอย มาเห็นแล้วก็ดีใจ ไม่เก็บนะคะ เป็น Chicken of the Wood ยังอ่อนๆนะคะ ที่เห็นจุดเหลืองๆนั่นน่ะ ไปถึงตรงนู้น ด้านนี้อีกนะคะ แล้วก็ตรงนั้นอีก คิดว่าอีกไม่เกินห้าวัน หรือไม่ก็อาทิตย์หนึ่ง มันจะเป็นช่อใหญ่ แต่ขอขอเก็บ ขอเก็บช่อนี้ ขอเก็บกอนี้ ถ้าหากอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย หวานหวาน มันเป็นเหมือนน้ำมะพร้าวค่ะ จะเอาไปใส่บะหมี่ นี่ น่าจะเป็น Chicken of the Wood สีชมพู หาไม่ค่อยเจอนะคะ มาเจออีกแล้วค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็น Chicken of the Wood สีชมพูหรือเปล่านะคะ คนแก่เดินหน่อยหอบไหนดูซิดูข้างหลังซิดูใกล้ๆดูก่อนนะคะ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ turkey tail ไม่ใช่นะคะ ไหนดูอันนี้สิ นี่ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่หางไก่งวง นี่เป็นเห็ดตะปู กินได้นะคะ แต่จะต้องดูข้างในเป็นสีขาว กินได้ค่ะ นี่ นี่ ไม่แน่ใจว่าเป็นเห็ดผึ้งหรือเปล่า ต้องดูฟองน้ำ เห็ดผึ้งจริงๆ เห็ดผึ้งหวานด้วยค่ะ แต่แก่แล้วขาหนอน มีหนอน นี่อีกดอกหนึ่ง นั่น เห็ดผึ้ง มันจะมืดแล้ว ไม่มีเวลาพาเดินค่ะ แสดงว่าป่าเนี้ยจะมีเห็ดผึ้ง มีนางรมสีสีน้ำตาล แล้วก็มีเห็ดผึ้ง เป็นเห็ดอะไร อุ้ยเห็ดผึ้งค่ะ เห็ดผึ้งจริงๆด้วย เห็ดผึ้ง ตรงนี้ล่ะ นั่นน่ะ นี่ นั่นนะคะ เห็ดผึ้ง อืม เห็ดผึ้งหวาน นั่นไง โอ้โห เห็ดผึ้งจริงๆด้วยค่ะ นี่ เห็ดผึ้งจริงๆ เห็นไหม นี่ไง นี่ เห็ดผึ้งหวาน อุ้ย นี่ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ เป็นเห็ดผึ้งหวาน เสียดาย <laughs> มันค่ำแล้ว ไม่มีเวลาเดินหา อืม